โอ้แล้วไม่เอาเดจาวูมาด้วย
ไอ้เลยจะฟัก
สไปเดอร์แมนกูเลิศในการเปิดกล่องเลย
เอาไอ้สัตว์
โอนิสกะไทเกอร์ โอนิสกะไทเกอร์
มันจะเอาไอ้คนที่แม่งวิ่งฉีกก่อน นี่ ไม่เสียงแม่งมันไม่ไปไหนวะออกไป อ้าวไอ้สัตว์เนี่ย
แล้วแม่งลากมาไง
ไอ้นี่เขาก็หลายใจ เอามันเล็กนะ
โอ้แล้วมันเอากูไง
มันเปลี่ยนเอ้า
แล้วชุดกูเท่ซะด้วย
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ชุดกูมันเตะตาว่างั้นเถอะ นะ ชุดกูมันเตะตาว่างั้นเถอะ นี่ไงไอ้สัส บอกเลยเปย์ทุกแผ่น อะไร รีบปัดอะไรนะ โอ้โหไอ้สัส อัพก่อน
โอ้เวทบานเลยแถวนี้
เอาแล้วไอ้นี่ทำไมไม่ปั่นน่ะสไปเดอร์แมนไอ้สัส
เพราะว่าสไปเดอร์มวยมัน
ไม่มีไม้
เตะแม่งทำเอ้ย ดึงอีกหนึ่ง จัดไป เดินป่าไว้ก่อนแล้วกัน
ร้อย ได้แค่นี้แหละ
นี่มันอยู่นี่นี่เฮียนี่มันอยู่นี่ ไปรอเรียนกล้วยดีกว่า
วิ่งมาวิ่งมา ย่องไปตรงรถเหลืองก่อน เฮ้ยมันเปิดตู้กรีดเปิดตู้กรีด มาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยไปแล้วไปแล้ว เจอเพื่อนเจอเพื่อน
อ้อมจากเขาหรือฟาง แล้ววกกลับมาสางไคฟง
แถวนี้เหลือไม้ตรงนี้แค่แผ่นเดียว
มันมาแน่แน่
แล้วทำไมนั่นมันไม่ปั่นเครื่องวะ
มาแล้ว แต่แม่งดึงเลยไง
ดึงเลยแล้วก็ไปปั่นเครื่อง นู่นอยู่บนเดิน มันไม่ว่าเก็บเลือดตรงนี้วะ
ไม่รู้มันได้ไหม
ไอ้ลูกบินมันปั่นเครื่องไหนไปวะ
ไม่รู้ อ๋อเมืองตรงนี้ตรงข้าง
เจอละ
รถแดง
เจอละเจอละ
โอ้ย
แม่งไปนอนตายในประตูมิติ ไงวะ
นู่น ดึงไปเองก็ได้
มันโหกแล้วนะมันโหกแล้วนะ เอาเนียนๆนะเนียนๆไม่ต้องรีบ
กลับมา
แค่ปีเตอร์ปาร์เกอร์วะ อีละหนึ่ง
เร็ว
สวย
โอ้ตาแข็งปัก
มันเอาไอ้นิวเน่
เอาทำไมนั่นไม่ไปช่วยวะ
แล้วมันหมดแล้ว ใช้เอาคีย์ไปก่อนตึง
ไอ้สัส โอ้โห
ไอ้สัสอยู่ข้างหลังกูนี่เอง
เหี้ย เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา ลากออกลากออก
เอาเฮีย เอาลุงบินแล้ว
รีกูก่อนรีกูก่อนเพื่อน
รีบไปรีบไป
มึงไม่นิ้วกูเหรอได้สัตว์กูเปิดกูออก เริ่มแม่งปิงอีก
เอาเฮียเอ้ย อยู่ไม่ได้ เรียบร้อย ออกประตู แม่งว้าไปจัดเอ้ย ประตูอยู่ไหนวะ อ๋อนู่นเจอแล้ว
ตางี้แข็งปักเลย
เฮ้ยมันมาวะ ไปดิ อยู่ไหม
ไปดิ มึงก็มาดิก็ไปดิ โอ้โห
อ้าวเรียบร้อย
เชิงหนาเตอ
ไหลไหลอ้าวไหลไม่มีหมดกำลังก่อน
เชิงเขาหนาเตอะใช่ไหม
โอ้วิ่งไปมองหลังเลย
เลยละกัน